นี่รายละเอียดมาถึงขนาดพวกเบาะเบิดขาเขินนี่แบบละเอียดยิบเลยนะฮะ
คือผมคือ ผมคืออยากให้มันเป็นชิ้นที่พิเศษนะให้สมบูรณ์เลย
ให้มัน perfect เลย ซึ่งพอเราพอเราดูนี่เราจะเห็นว่าอุ๊ยนี่สมเด็จโตเลย
งานนี้ผมบอกทุกคนว่าอันนี้เป็นประติมากรรมที่มีพุทธคุณคือเราตั้งใจอย่างนั้นเลยคือคือเป็นงานศิลปะด้วยแล้วก็กราบไหว้ได้ด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีพิธีที่ยิ่งใหญ่ถูกต้อง
ครับ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดแห่งศรัทธา และความศรัทธาก่อกำเนิดสรรพสิ่ง สวัสดีครับอาจารย์ครับวันนี้นี่มีโอกาสมาเยี่ยมสตูดิโออลังการของอาจารย์ศักดิ์วุฒินะครับ
สวัสดีครับ
ก็ได้ยินชื่อเสียงของอาจารย์มานานและผลผลผลงานมาเยอะนะครับนี้ผมได้ทราบเรื่องราวที่อาจารย์มาเขียนรูปของสมเด็จโต นี่คือรูปแรกเลยที่อาจารย์เขียนขึ้นมา
อ่ารูปแรกและรูปเดียวนะคือตอนที่เริ่ม เริ่มจะทำงานเนี้ยผมก็จะเริ่มวาด
ครับ
วาดรูปนี้
อันนี้ทำไมถึงเลือกเป็นสีดำขาวเงี้ยครับอาจารย์
คือ คืองานผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ศัพท์เขาเรียก drawing อะคือวาดเส้น
ครับครับครับ
ด้วยฐานบนกระดาษแล้วเราก็อยากจะ ให้มันจบเร็วอะเป็นการเรียนรู้ด้วยว่ารูปนี้ ที่เราที่เราเราจะปั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ครับ
ตอนเราเขียนเราจะเห็นแล้วว่าปากท่านเป็นอย่างนี้นะจมูกท่านเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ตาเป็นอย่างนี้กระโหลกเป็นอย่างนี้ซึ่งเวลาเราไปคอมเมนต์ช่างปั้นในในรูปจริงเนี่ย มันจะชัดเจนขึ้น
ครับนี่เขียนมาแบบเหมือนท่านมีแววตาครับ
อ่าก็คือท่านก็มองมองมองพี่อยู่นะ
เออมองตลอดเลยครับ นี่สุดยอดเลย ก็ได้ข่าวได้ทราบข่าวถึงการทำโปรเจกต์ใหญ่อาจารย์ที่จะ ทำประติมากรรมสมเด็จโตขึ้นมานะครับก็อยากรู้ว่าทำไม
อ่า
อาจารย์ถึงได้เลือกสมเด็จโต ทำไมถึงเป็นสมเด็จโตครับ
คือจริงๆอ่ะผมเริ่มต้นจากการ ทำรูปพระเจ้าอยู่หัวในในรัชกาลที่เก้านะ
ครับ
แล้วก็ เราชอบสะสมพระเครื่องครับ
อันนี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดหนองหวาย
นี่อันนี้เนื้อเนื้อเนื้ออะไร สำริดเงินนะเนี่ย
แบบนี้ก็เรียกสำริดพี่สำริด
หาง่ายไหม
โอ้หายากมากพี่นี่หลักแสน
ใช่ไหม
หลักแสนครับนี่พิมพ์ว่าวจุฬานะพิมพ์
พิมพ์วัดเวลา
ใช่พิมพ์แบบพิมพ์คล้ายๆว่าวจุฬา
นี่คือเหนียวที่สุด สมัยก่อนเนี่ยหลวงหลวงหลวงพ่อสุดทำพระเสร็จนะแล้วให้ไปยิงหลังวัดถ้ายิงออกมึงไม่ต้องเอาไป ไม่มีใครยิงออก
ใครเอาปืนมาบ้าง
แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาคือคุณต้องอมไว้ในปาก นี่เราก็คิดแวบคิดไปว่าเฮ้ยถ้าเราได้ทำบ้างเนี่ยมันคงจะสนุกดี ก็คือเป็นพระเราเนี่ยเป็นพระที่เราดีไซน์เองออกแบบเองและมีการปลุกเสกเนี่ยนะแล้วพอดีคุณยอดเขาเสนอว่าเฮ้ยเนี่ยผมอยากทำพุทธจารย์โตบอกเฮ้ย
ครับ
เอออันนี้น่าน่าสนใจ
ครับ
นะฮะแล้วก็เป็นการท้าทายด้วยว่าเพราะว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของของบ้านเราพระสมเด็จ
จักรพรรดิแห่งพระเครื่อง
จากพระแถบพระเครื่องเราก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นโจทย์ที่เราที่ท้าทายและผมอยากทำ
ครับ นี่พอมาเป็นสมเด็จโตเนี่ย จริงๆเราเห็นภาพของท่านเนี่ยมีในหลายในอิริยาบถมากนะครับ มีทั้งที่นั่งบนแท่นนั่งอะไรต่ออะไรเนี่ย ทำไมอาจารย์ถึงเลือก ท่านใน ภาพนี้ครับ
คืออย่างส่วนตัวผมเนี่ยภาพเนี่ยเป็นภาพจำไงพอพูดถึงสมเด็จโตปุ๊บผมจะคิดถึงภาพนี้ขึ้นขึ้นมาเลยแล้วเราก็บอกเฮ้ย ถ้าจะทำผมคิดถึงรูปเนี้ยจนมาเห็นรูปจริงเฮ้ยนี่มันคัมภีร์ม้วนนี่ที่เราก็คิดว่าถ้าเราทำเนี่ยเราจะทำแบบนี้เลย แล้วรอยยับของของจีวรก็เป็นแบบนี้เลย
อ๋อ ครับ
คือเราจะเอาแบบองค์เนี้ยจำลองมาเป็นรูปปั้นเลย
นี่เป็นความละเอียดของอาจารย์มากนะ เพราะว่า ถ้าเป็นคนทั่วไปทำก็คงจะไปคัมภีร์พับแล้ว
ผมคิดในแง่คนคนทำงานศิลปะว่าอันเนี้ยเป็นรูปปั้น เอ่อเป็นประติมากรรมขนาดย่อคือสัดส่วนมันต้องเป๊ะมากคือเราจะแก้แก้จากแบบเลยว่าขาท่านให้ยาวนิดนึงทุกอย่างเป็นยังไงหัวท่านเล็กนิดนึงเพราะว่าพอถ่ายรูปมันจะใหญ่ขึ้นหรือการหลอกตา
ครับ ครับ ตอนนี้ขั้นตอนในการกว่าจะมาเป็นประติมากรรมนี้เนี่ย มันผ่านขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ผมจะมีลูกมือชื่ออาจารย์อนันต์แซ่ฉั่วซึ่งเป็นคนมีฝีมือ คือผมบอกว่าให้เขาปั้นมาก่อนเลย ปั้นอะไรก็ได้ปั้นที่อยากปั้นมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันเขาก็ปั้นขึ้นมา ทีนี้ก็มานั่งดูกันว่าไอ้อย่างเงี้ยยังไม่ได้นะผมก็แก้ผมจะตัดต่อตัดขาต่อ คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะเขาไปช่างปั้นเนี่ย เขาจะมองแบบช่างปั้นเขาจะมองเรื่องปริมาตรแต่ผมเป็นเขาเรียกช่างเพนนะฮะผมเป็นคนคนเขียนรูปผมก็มองอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ทีนี้สองอย่างมามองกันเนี่ยมันก็เกิดมิติที่มันกลมกลืนขึ้น
กลมกลืนกัน แก้กันอยู่นานไหมครับ กว่าจะมา
โอ้เป็นเกือบปีนั่นน่ะ อย่างหน้าเนี่ย นานมาก
ครับ
เพราะบางทีเฮ้ยได้แล้วเว้ยแต่พอเขากลับไปผมก็นั่งมองมองผมว่าไม่ได้
<laughs> กลับมาใหม่
มาใหม่แก้จนแบบจนกว่าจะจะจะได้แก้กันโหลกแก้ตรงปากนี่ยากมาก
ครับ
เพราะปากท่านมีลักษณะพิเศษคือเหมือนไม่เหมือนก็อยู่อยู่อยู่ตรงปากเนี่ยเริ่มหาข้อมูลเปิดจากรูปหนังสือเก่าๆไปซื้อจากพิพิธภัณฑ์มาดูว่าเออพระสมัยก่อนเนี่ยมีนั่งบนบนเก้าอี้เหมือนเก้าอี้จีนน่ะรูปจริงจะเป็นผ้าคลุมนะฮะเราก็เปลี่ยนว่าเราจะเอาโชว์และโชว์เพื่อเพื่อให้เกิดความโปร่งของประติมากรรมเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นผ้าตันจริงๆมันอาจจะไม่สวยแล้วมัน มันดูแล้วเหมือนกันจัดการจัดฉากเพนน่ะมีผ้าเพื่อเราไม่เอาละไปทำขาแบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็ขอเบาะนั่งด้วยเพราะว่าท่านเป็นชั้นสมเด็จต้องมีเบาะนั่ง
อ่า
ทีนี้เบาะยุคนั้นเนี่ยเราก็ตีความว่า ต้องเป็นเปอร์เซียเพราะยุคนั้นจะเป็นยุคที่แบบพรหมพรหมเปอร์เซียเข้ามา
ครับ ครับ
คือเป็นเบาะนั่งวางบนตั่งขาสิง
นี่รายละเอียดมาถึงขนาดพวกเบาะเบิดขาเขินนี่แบบละเอียดยิบเลยนะฮะ
คือผมคือ ผมคืออยากให้มันเป็นชิ้นที่พิเศษนะให้สมบูรณ์เลย
ให้มัน perfect เลย ซึ่งพอเราพอเราดูนี่เราจะเห็นว่าอุ๊ยนี่สมเด็จโตเลย
อ่า
คือจะชัดเจนมาก ผมก็เลย เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงได้มีการแก้กันไปแก้กันมาหลายรอบ แล้วก็ต้องอาศัยความอดทนของทั้งสองฝั่งนะครับ
ใช่คือ ผมเป็นช่าง paint ช่างช่างวาดรูปเลยครับผมก็เลยเขียนรูปรูปรูปสมเด็จโตขึ้นไปด้วยเพื่อศึกษาให้รู้ว่ารูปนี้
ครับ
ความยากง่ายหรืออารมณ์ของรูปเป็นยังไง
ครับ
แล้วผมก็เอาอารมณ์ของรูปเขียนผมมาใส่ในในในรูปปั้นด้วยการเนี่ยทีแปลงที่ที่ที่กระชากลงไปใน ในส่วนต่างๆเนี่ย
ครับ
คือคนคนคนที่เรียนศิลปะก็บอกนี่งานพิศักดิ์วุฒิ
ก็เดี๋ยวต้องไปเข้าพิธีพุทธภิเษก
ใช่ครับ
อันนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์เป็นเป็นคนใต้ไหมครับ
ค่ะฮะฮะ
อ่า
ผมผมเรียนที่นคร
ครับ
เราบอกเฮ้ยถ้าเรากลับไปที่นครไปทำพิธีใหญ่เอาเกจิทั้งเมืองเมืองนครน่ะ สายเขาอ้อสายอะไรที่ดังทั้งทั้งปักใต้มาทำก็เฮ้ยอันนี้อันนี้ดีผมชอบ แล้วก็ ไปที่นั่นกันแล้วก็ทำปลุกเสกใน วัดมหาธาตุเลย
ครับ อันนี้พิธีใหญ่เราจะเสกประมาณไหนครับ ช่วงเดือน
น่าจะพฤศจิกาฮะ
พฤศจิกายนนะครับปลายปี
คือจะมีมีพิธีพราหมณ์ด้วยพิธีเสกใหญ่กลับมาก็ต้องเชิญสายวัดระฆังมาทำซ้ำอีกจะจะมีวัดระฆัง วัดบางขุนพรหมแล้วก็เกศไชโย
บางขุนพรหม เกศไชโย
คือคือคือที่สร้างชื่อให้ท่านมามามาครบเลยคือให้ให้สมบูรณ์แบบงานนี้ผมบอกทุกคนว่าอันนี้เป็นประติมากรรมที่มีพุทธคุณคือเราตั้งใจอย่างนั้นเลยคือคือเป็นงานศิลปะด้วยแล้วก็กราบไหว้ได้ได้ด้วย
ครับ ครบเลยครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีพิธีที่ยิ่งใหญ่ถูกต้อง
ครับ นี่ผมว่าเผลอๆจะไปอยู่ต่างประเทศอีกหลายองค์นะเนี่ย
ก็ไม่ก็ก็เป็นไปได้ก็ไม่ได้คือคือคือ
โอ้ยคน <laughs> คนชาวต่างชาติน่าจะชอบไปเลย
คือถ้าเราตั้งใจทำแล้วทำให้ถูกต้องผมว่า ถ้าความตั้งใจเราดีผมว่าน่าน่าจะดี
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
นะครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พุทธคุณ สิ่งที่เราเคารพบูชากันมาช้านาน แล้วก็ถ้าท่านใดฟังแล้วชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ